ทางเข้านะครับของโกดังเทพารักษ์นะครับนี่ครับนี่คือแยกคลองขุดนะครับถนนเทพารักษ์นะอันนี้ก็คือทางเข้านะก็จะเล็กๆหน่อยนะครับก็ใช้ชื่อคำว่าบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทุกคนเข้าไปพร้อมกันนะครับทุกคนพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะแลกบัตรด้านซ้ายมือนะครับก็จะมียามนะฮะ มีรปภ. <laughs> แล้วก็จอดรถด้านตรงนี้นะครับและเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูรถนะครับหมดสัญญาเช่านะครับก่อนเข้าไปชมนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับสามารถกดคอมเมนต์ได้นะครับอยากดูรถรุ่นไหนอยากให้รีวิวเจาะรุ่นไหนอะไรเงี้ยครับนะแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ OFF CAR อาคเนย์นะฮะเราจะมารีวิวรถหมดสัญญาเช่านะฮะรถหมดสัญญาเช่านะที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ที่มีขายอยู่และก็กำลังจะเปิดขายนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะโอเคมาถ้าเราเห็นข้างหน้านะครับนี่ที่เขาเปิดก้านปัดน้ำฝนนะครับก็คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีราคาครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจสภาพรถนะฮะสภาพรถจะมี A B C นะครับแตกต่างเรื่องของทุนนะแล้วก็ไม่มีชนนะครับเลือก C ก็จะคุ้มค่ามากกว่านะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะเป็น4ประตู4ประตูที่เข้ามานะครับเนี่ยแล้วก็มีแคมรี่คันหนึ่งเห็นไหมทีนี้พอถ้าเราแบบว่ามาไลฟ์ทุกวันนะครับจากบ้านดำบ้านแดงนะแล้วเราก็ลงคลิปทุกวันเราก็จะรู้ว่ารถคันนี้มาใหม่นะรถใหม่มาแล้วนะครับส่วนราคาเท่าไหร่เราก็จะอ้างอิงจากสิ่งที่เราเคยที่จะเหมือนอารมณ์ว่า feel ประมาณแบบ เคยขายไปนะครับก็จะราคามันก็จะเทียบเคียงกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาราคาที่ตลาดนะครับขายนะครับเอามาเป็นเทียบระดับตะยางได้นะครับว่าเราจะขายเท่าไหร่สมมุติว่าอย่างคันนี้นะถ้าตลาดขายอยู่600,000เราจะขายอยู่500,000ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นครับบวกลบประมาณไม่เกิน 2-3 หมื่นประมาณนี้ครับ ในบางรุ่นก็อาจจะมีแบบถูกกว่าตลาดมาสัก2-3 แสนไอ้2-3 หมื่นอะไรแบบนี้ครับ2-3 แสนก็มีนะในพวกรถแบบเอาผ่านอะไรเงี้ยเพราะที่นี่ครับเราส่งประมูลนะอย่างเช่นวันนี้ครับวันที่13ใช่ไหม13 มกราคมปี2019นะก็พรุ่งนี้ก็จะมีการไปส่งประมูลครับผมไม่รู้ว่าส่งที่ไหนนะแต่ว่า7ที่นะครับที่ประมูลมีเราก็จะต้องส่งไปให้ทุกเดือนนะครับก็เป็นจำนวน115คันนะครับเขาจะเอาประมาณเดือนละ2ครั้งนะครับประมาณเดือน2ครั้งฝั่งนี้ก็จะมี Altis นะครับน่าจะเป็นปี 17-18 นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะก็จะมี เรื่องของ 1.9 Spark หัวเดี่ยวที่เป็น Carryboy ข้างหลังนะครับมี liner มี Carryboy นี่ 250,000 ถึง 300,000 นะครับปี 20 นะ แล้วฝั่งนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับมีราคาแล้วนะครับราคาเริ่มต้น 318,000 บาทนะครับจนไปถึง 350,000 360,000 แถวๆนี้นะครับปี 2021 เลยนะเป็น cab นะครับตัว Z Edition นะ 2.4 นะครับ Z Edition เกียร์ธรรมดานะครับนี่ราคาถูกมากนะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีอันนี้เป็น cab ออโต้นะเมื่อกี้เกียร์ธรรมดานี่ cab ออโต้แคมรี่ก็มีเข้ามาใหม่ครับฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็เราก็จะเดินไล่ไปนะครับทุกล็อกนะครับล็อกที่เราเดินข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าล็อก5ล็อก6นะครับจริงๆแล้วเรามีข้างบนอยู่4ล็อกนะล็อกหนึ่งก็น่าจะจอดรถประมาณสัก5 6 50คันได้มั้งประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีรถ rare item อย่างเช่น รถที่เป็น กระบะยกสูงนะครับ Prerunner แบบนี้ครับ4ประตูออโต้ Prerunner นะครับเข้ามาแล้วครับปีน่าจะเป็นปี 20 นะครับราคาออกมาบางส่วนแล้วนะครับประมาณ 520,000 470,000 นะถึง 520,000 นะครับปี 2020 นะแล้วก็เหมือนจะมีตัว 4 ด้วยนะครับ4ประตู 4 ออโต้นะครับนี่อย่างคันนี้ครับ4 ออโต้ปี 20 ไม่ 20 ก็ 21 22 แถวๆนี้ครับเป็น 2.8 นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเปิดราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับเพราะราคายังเปิดมาไม่หมดนะฮะอ่ะแล้วก็รถตู้นะครับรถตู้เข้ามาที่บางนาก็อาจจะเห็นว่าที่บางนามีประมาณกี่แถวว่า4แถวได้มั้งนะครับ4แถวแถวละ40 3แถวแถวละ40นะที่นี่มีอีกประมาณสัก20คันได้มั้งฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะครับเราจะเห็นเรื่องของ ที่เป็น4ประตูยกสูงนะครับมีทั้งรีโวนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีอีซูนะครับอีซู D-Max นะครับ cab 4ก็คือ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับยกสูงนะเข้ามาทั้งหมด3คันนะบางนามี3คันเทพาก็มี3คันนะครับแบ่งกันอย่างละครึ่งนะครับแต่ราคายังไม่ออกนะครับราคาน่าจะออกถัดจากวันนี้วันที่12 13ใช่ไหมก็จะประมาณวันที่15แล้วกันนะครับก็ประมาณนั้นนะก็ ใครที่เป็นสายแบบอีซูนะครับเป็นรถ rare นะผมขอบอกนะรถ rare มันไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่อีซูครับ6เดือนผมจะเห็นหน้าเห็นหนวดเขาสักทีนะสำหรับอีซูที่เป็นยกสูงออโต้อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีซูแบบ cab อะไรอย่างเงี้ยตัวเตี้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ก็วันนี้ลูกค้าผมนะครับบริษัททันเทคก็มาเอาไว้5คันนะครับซื้อเงินสดทั้งหมดนะก็เป็น cab เตี้ยเหมือนกันนะครับราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 ไปปลายถึง 300,000 ต้นอันนี้มา ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น4ประตูนะครับยกสูงนะ ออโต้นะครับปี 2020 นะครับ นี่ นะทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ผมว่าหลักประมาณ 30-40 คันได้มั้งฮะถ้ารวมทั้งบางนาแล้วก็เทพารักษ์นะครับ2โกดังนี้นะครับก่อนที่คุณจะเข้ามาคุณโทรมาหาผมก่อนนะครับ082ครับ550 5656นะครับเพื่อที่จะดูว่ารถคันที่คุณสนใจนะครับอยู่ที่สาขาไหนอันนี้ครับผมเจอแล้วนะครับ อีซูนะ4ประตู Highlander ก็คือตัวยกสูงนะครับ D-Max นะครับตัว Z ตัว Z นะครับ มี3คันในพวกที่1นะอันที่2แล้วก็คันนี้คันที่3นะมีแค่3คันจริงๆนะครับนี่เทพา3คันบางนา3คันนะครับแล้วก็ คันที่4นะแต่หน้ามันก็คล้ายๆกันหน้าเหมือนกันแหละนะครับ4คัน4คันสรุปมี4คัน4คันไหม มีประมาณ 3-4 คันนะครับแถวๆนั้น นะครับ ก็สรุปไม่เกิน10คันง่ายๆนะแล้วก็มาทางเรื่องของรถที่เป็น ก็ทางเรื่องของรถที่เป็นรถแบบเขาเรียกอะไรอ่ะรถกระบะพื้นเรียบอะไรแบบนี้ครับแสนไปปลายนะครับถึง200,000ต้นนะครับแบบนี้รีโพนะครับแล้วก็มีบานสไลด์ด้านนู้นนะ ด้านนู้นมีบานสไลด์นะครับ รถแบบตีตู้แบบนี้ก็พยายามเข้ามาบ่อยๆนะครับมันก็จะมีมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับ หัวเดี่ยวตีตู้แบบนี้นะฮะแต่ว่าที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็เป็นรถจำพวกนี้ครับ จำพวกบานสไลด์ครับ160,000 180,000 190,000แถวๆนี้เนี่ยนี่บานสไลด์ M150 เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้ก็มีเข้ามาหลากหลายด้วยฝั่งนู้นก็มีนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับรถที่ลูกค้าผมจองไป 318,000 บาทนะครับจองไปทั้งหมด5คันแล้วก็โซนนี้โซนนี้ก็จะเป็นรถที่ 200,000 กว่าบาท 291,000 แล้วก็หัวเดี่ยว 250,000 นะปี 2020 นะนี่20หมดเลยนะครับแล้วก็รถตู้เข้ามาเยอะมากนะครับ160 170 คันได้มั้งนะครับทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับราคาออกและบางส่วนนะเกียร์ธรรมดาเริ่มต้น 860,000 ครับส่วนออโต้เริ่มต้น 992,000 บาทนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถเก๋งกันบ้างนะ เดี๋ยวจะหาว่าเรามีแต่รถกระบะนะจริงๆเรามีรถเก๋งด้วยนะฮะรถเก๋งก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆบ่อยๆก็จะมี Altis Vios นะครับ Vios เนี่ย ปีนี้เข้ามา 2-3 ครั้งเองนะสำหรับ Vios ปี 20 นะครับ Vios ปี 20 City ก็มีนะ City 1.5 ก็มี 300,000 นิดๆนะครับ Vios ก็ 300,000 นิดๆ 330,000 ปี 20 21 นะครับโอ้โหราคาถูกชิบหายนะครับนี่ครับแล้วก็ไม่เก็บแวต 7% ด้วยนะฮะ แล้วก็มีใบเคลมให้ทุกคันนะครับมีใบเคลมให้ทุกคัน เนาะ เนี่ยเขาเดินมานะครับรวมไปถึงเรามีรถที่เป็นตู้เย็นด้วยนะ เป็นรถตู้เย็นเนี่ยเห็นไหมทางขวามือของผมนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเราก็จะพูดไปแล้วมีรถอะไรบ้างนะจนไปถึงรถหรูนะเดี๋ยวรถหรูเดี๋ยวเราจะเห็นข้างหน้าครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะนี่ฝั่งขวานะมี V-Cross คันหนึ่งนะ V-Cross คันนี้ก็เป็น4ประตูนะครับ V-Cross นะเครื่อง3,000เกียร์ธรรมดานะถ้าจะไม่ผิดนะครับ 900,000 กว่าบาทนะครับ มีอะไรอีกนะ Vios นี่ 300,000 กว่าบาทนะครับปี 20 21นะฮะ นี่ Vios ก็มีเยอะนะครับ Vios มี Altis นะครับเข้ามาประจำนะครับ Vios แต่ Vios เนี่ยเข้านานๆเข้ามาที Vios สีเงินนะครับนี่ 330,000 เริ่มต้นเลยเริ่มต้นมา 200,000 ปลายๆด้วยซ้ำนะครับในเกรดที่มีชนมาแต่ไม่มีชนก็ 300,000 กว่านะครับ 300,000 กว่าไม่ถึง 350,000 แล้วก็ City ก็ 300,000 กว่าเหมือนกันนะครับนี่ฮะมีเกือบครบทุก segment เลยนะครับ แล้วก็ Altis นะ Altis มีทั้ง 1.6G แล้วก็มีทั้ง 1.8 HV นะครับนี่ถ้าเป็นโลโก้สีฟ้าๆก็จะเป็น HV ใช่ไหมฮะ 1.8 HV ครับอยู่เรา 400,000 กว่านะครับ 400,000 ปลาย 400,000 ปลายนะครับ ส่วนเกียร์ ถ้าเป็น รุ่นที่แบบปีเก่าลงมาหน่อยก็อาจจะมี 16 17 แต่มันก็น้อยนะครับอย่างเช่นคันนี้ครับเป็น Altis ปี 16 นะสีขาวเดี๋ยวผมให้ดูนะ ราคา 200,000 260,000 นะ ราคา 260,000 ถูกมากนะครับนี่สีขาวด้วยนะครับนานๆมีสีขาวที่เพราะปกติจะมีแต่สีเงินนะฮะแล้วก็มีเอาผาดนะเอาผาดคันนี้ล้านกว่าบาทนะครับไม่ถึง1.5 ล้านด้วยถูกมากตลาดเขาขายอยู่ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะเราขายอยู่แบบไม่เกิน1.5 ล้านนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง OFF CAR อาคเนย์ครับ ซื้อรถหมดสัญญาเช่าปลอดภัยนะครับ ไม่กลัวโดนหลอกใดๆครับ แล้วก็ไม่มีVAT 7%ครับผม ค่าโอน 2,700 ทุกคันครับ ทุกรุ่นครับ แล้วถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่มีค่าโอนนะ และไม่มีค่าจัดด้วยนะครับ ก็เตรียมแค่ค่าประกันภัยอย่างเดียวครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะ แต่ต้องเครดิตดีนะครับ ก็ฝากไว้ครับกับทุกคนเลยครับ กับโกดังเทพารักษ์และโกดังบางนาครับของอาคเนย์แคปิตอลครับ สวัสดีครับ